ช่างนันส่งน้องกล้าครับมาตีโดนรับสองตีติดรับสองตีติดรับสามยกขึ้นมาลูกนี้ครับอือหือ ครับไม้ล้างแรกครับ กดช่างนิรันดร์เป็นห้าต่อศูนย์ครับ ทีมซุปเปอร์ช่างโยนแกนไม่ได้ยากครับ ช่างนิรันดร์จับวางครับ ซุปเปอร์ช่างเปิดมาลูกนี้ครับคุมโซนห่างๆครับ น้อง เจมส์ครับขึ้นมา เปลี่ยนครับ ซุปเปอร์ช่างส่งน้องนัทครับมาตีเลยครับลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองเคขัวออกไปครับ โอ้โหช่างนิรันดร์จะ ต้านไหวหรือเปล่าครับ นี่ครับน้องเจมส์ครับยกขึ้นมาลูกนี้หลุดครับ ใบสุดท้ายครับน้องเจมส์ขึ้นมายังไม่เปลี่ยนครับ ช่างนิรันดร์ส่งน้องกล้าครับมาตีโดนรับสองตีติดรับสองตีติดรับสามยกขึ้นมาลูกนี้ครับอือหือ เอาสิครับตอบโต้ครับ เสือน้อยของช่างนิรันดร์ครับโลโก้ช่างนิรันดร์เป็นรูปเสือนะครับ จะทานรุ่นพี่อยู่หรือเปล่าครับคู่นี้ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ยังไม่เปลี่ยนครับ โด่งชัยภูมิ ส่งน้องนัดไปเลยครับ เสียสองแต้มอยู่ครับ ซุปเปอร์ช่างยกขึ้น มาลูกนี้ตีตัวเองออกครับเอาดีครับยุ่งนะครับ นี่น้องนัดครับต่ำครับ นี่ครับตีลูกน้องโด่งออกไปครับ เหลือสองใบเท่ากันครับโด่งชัยภูมิขึ้นมาลูกนี้เสียสามอยู่ครับเสียสองอยู่ครับ ชัยภูมิจับคู่กับพิษณุโลกครับ วันนี้เป็นรายการภายในจังหวัดนะครับนี่ครับพวกนี้ก็ มาทำงานอยู่ที่โอ้โหครับ น้องนัดขึ้นมาลูกนี้ครับ นี่ครับติดเป้าเลยครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ลูกแก่นออกครับงั้นได้สี่เลยครับน้องกล้าครับ มีแข่งทุกวันเลยเหรอครับอ๋อครับก็เป็น จะจัดแข่งทุกอาทิตย์นะครับที่สนามเปตองเมืองรามแห่งนี้ครับ